สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับถอดรหัสข่าวด่วนครับ วันนี้เราจะพาไปถอดรหัสสถานการณ์ร้อนที่ชายแดนไทยกัมพูชา หลังมีคลิปวิดีโอและรายงานข่าว เกี่ยวกับการเผชิญหน้าระหว่างทหารของทั้งสองฝ่ายครับ อาจารย์รัสครับ เหตุการณ์นี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
สวัสดีค่ะคุณเอก นี่คือเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคมที่จุดชมวิวภูผี หรือพนมคมอช ซึ่งตั้งอยู่ใกล้ปราสาทดนตวนอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
เกิดอะไรขึ้นในวันนั้นครับ
ในวันนั้นจ่าสิบโทสมครก ทหารกัมพูชาวัย เจ็ดสิบสอง ปี สังกัดกองพลลาดตระเวนชายแดน ได้ปรากฏตัวพร้อมปืน อาร์ พี จี และระเบิดมือพยายามรุกล้ำเข้ามา ในสิ่งที่ฝ่ายไทยถือว่าเป็นดินแดนของเราค่ะ เมื่อทหารพรานไทยซึ่งลาดตระเวนอยู่ในพื้นที่มาตลอดเข้าทักท้วงและขัดขวาง ทหารกัมพูชาพยายามขับไล่และอ้างว่าเป็นดินแดนของตน ทำให้เกิดการโต้เถียงกันอย่างตึงเครียดค่ะ แม้ในคลิปเสียงที่เราได้รับมาจะไม่มีคำพูดข่มขู่จะยิงโดยตรง แต่เป็นคำพูดเชิงท้าทายและสั่งการให้ทหารไทยถอยค่ะ สุดท้ายทั้งสองฝ่ายก็แยกย้ายกันไปโดยไม่มีการปะทะด้วยอาวุธค่ะ
มีคลิปข่าวว่าทหารกัมพูชาที่พูดข่มขู่ได้รับรางวัลด้วยใช่ไหมครับอาจารย์รัส
ใช่ค่ะ นี่คือจุดที่น่าสนใจค่ะคุณเอก ตามคลิปวิดีโอที่บันทึกการมอบรางวัลโดยตรง ผู้มอบระบุว่า มอบให้เพราะกล้าหาญและเป็นผู้รักชาติ ได้รับรางวัลรักชาติเป็นเงินสด หมื่นห้าพัน เหรียญกัมพูชาและกาแฟหนึ่งถุงใหญ่ จากผู้บังคับบัญชาด้วยค่ะ
เหตุการณ์นี้สะท้อนอะไรถึงสถานการณ์ชายแดนครับอาจารย์รัส
สะท้อนว่าความตึงเครียดบริเวณชายแดนยังมีอยู่สูง โดยเฉพาะในพื้นที่อ้างสิทธิ์ที่มีการลาดตระเวนถี่ขึ้นจากฝ่ายกัมพูชา แม้จะไม่มีการใช้ความรุนแรง แต่การเผชิญหน้าและการตีความที่ต่างกันเช่นนี้ เป็นสิ่งที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์บานปลายในอนาคตค่ะ
สำหรับวันนี้ถอดรหัสข่าวด่วนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ